สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับในคลิปนี้นะฮะเราก็อยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Lesio นะครับเป็นฮีโร่จากเกม HOK นะครับหรือ Honor of King นะครับเราก็จะมาเล่นให้ดูนะครับเพราะฮีโร่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นฮีโร่ที่จะเข้าเกม ROV เหมือนกันนะครับเราก็จะมาเล่นให้ดูนะครับเป็นฮีโร่ตำแหน่ง carry นะฮะเป็น carry ที่โหดมากนะครับไปครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันฮะแอดมินต้น ที พี เจ็ด ผู้ให้บริการ ไอ ดี เกม ROV ใครอยากมี ไอ ดี เทพๆหรือเบื่อ ไอ ดี ตัวเองแล้วก็ทักไปที่เพจได้เลยเพจจริงต้องมีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คนในเกมนี้ก็ได้อยู่ตำแหน่ง offlane นะครับเพราะในทีมมี carry สองตัว ก็มาเล่น offlane แทนนะครับ ส่วนความสามารถของตัวนี้นะครับก็ประมาณว่า passive อะ ทุกครั้งนะครับที่เราโจมตีอะจะสร้างความเสียหายแรงขึ้นนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ เอช พี นะ damage แล้วก็ skill หนึ่งนะครับ skill นี้นะครับเมื่อกดใช้นะฮะการโจมตีปกติสามครั้ง จะสร้างความเสียหายแรงขึ้นนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ เอช พี เหมือนกัน แล้วก็ตีไกลขึ้นฮะส่วน skill สองก็เป็น skill ที่เมื่อกดใช้นะครับจะกระโดดขึ้นนะครับพร้อมกับการสร้างหมอกควันนะทำให้เราพรางตัวได้นะครับหรือหายตัวได้ รอดูนะครับ โดน stun เนี่ยหมอกควันแล้วก็ยิงฮะ ตอนเราลอยได้ก็ยิงได้นะ ส่วน ultimate ก็เป็น skill ที่ ปล่อย missile เราเป้าออกมานะครับโจมตีเป้าหมายแล้วก็เราจะกระโดดขึ้นนะฮะ บอกเลยว่าแรงมาก เดี๋ยวจะใช้ให้ดูนะครับ รอเวลสี่ครับ ก่อนอื่นก็ฟาร์มไปก่อนนะครับฟาร์มไปก่อน สบายนะครับยืนเล่นตัวนี้เพราะว่ามี skill หนีถึงสอง skill นะครับทั้ง skill สองแล้วก็ skill สามอ่ะหนีได้ carry เน้นตีไวนะครับเอาของตีไวอ่ะ ถ้าเปรียบกับ ROV นะครับในเกมนี้ก็มีพวกกรงเล็บนะครับพวกทารอนแล้วก็ดาบขีพวกเนี้ย ไอเทมเสริมตีไวแล้วก็เจาะเกาะ ดาบแดงพวกนี้มาครับโอเคเวลสี่แล้วฮะไปตรงกลางเลยครับเดี๋ยวดอหลัก จากตัวกลางใกล้ตายหนึ่งตัว รอครับรอโอ้โหกลางสามเลยเหรอ อ่ามีคนใกล้จะตายครับโดนแน่แป๊บนึง โดนแน่มาครับกระโดดครับแล้วก็ ulti ฮะล็อกเป้าครับ missile ครับเรียบร้อย ไม่เหลือครับไม่เหลือ กลับบ้านก่อนเลยฮะ อ๋อเจอมาดิมาดิกระโดดไอ้โดนโดนผลักก่อน โอ้โห ครึ่งหลอดครับครึ่งหลอด เอาดิ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ ฟาร์มยาวๆไปครับรอของก่อน ของประมาณสามชิ้นนะครับจะโหดละ เอาดิเอาดิวัดปาล่าวัดเมล่าเอาดิครับมิสโลฮะ จากบัฟแดง เอาดิครับโดนผลัก โจมตีโจมตีครับ โอ้ตีแทบไม่เข้าไม่มี ulti อยู่ครับ ulti ครับปังปังปังเรียบร้อยครับ เรียบร้อยไม่เหลือ โอเคฟาร์มยาว ไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะครับเพราะว่า ผมออกมาเป็นดูเลือดชิ้นแรกเลยนะ ชึบ อ่ะแล้วก็ไปเก็บ เอช พี นะครับของฝั่งตรงข้ามหลังป้อม
在老船长回来之前，
เก็บฟื้นฟูนี่ไงเฮ้ยมีตัวมาแป๊บนึงมีกระโดดครับไม่ต้องกลัว นี่ครับกระโดดเอ้ยหืมนึกว่าติดอ่ะ เฮ้ยมันมีมาใหม่นะครับแป๊บนึง บาเลียบาเลียเฉพาะฝั่งเขานะครับสามารถ ข้ามเลนได้เอาดิอันติครับ เนี่ยล็อกเป้าให้ฝั่งเราฝั่งเราโดนอะ มาแล้วเพื่อนโอ้โห ป่าไม่ออกมาเลยอะโจมตีครับสวยเพื่อนตายแน่นอน ป่าไม่ยอมออกมาฮะ เฮ้ยสองตัวโดนแน่ไม่รอดแล้วผมเรียบร้อยต้นแบบของแรด โอ้ยเลนบนเลนบนจะแตกโจมตีโจมตีครับปึ๊บ สอยครับ นี่ฮะฟรียิงฟรีครับปึ๊บปึ๊บ อันติครับปังปังปังนิดเดียวเองอะ นิดเดียวแป๊บนึง ไอ้โดนโดนโดนผลักแป๊บนึงกระโดดยิงครับปั๊มเรียบร้อยโหเกือบตาย วาร์ปด่วนเลยฮะวาร์ปด่วนเลยกลับบ้าน ล่างเลยล่างทันไหมเนี่ย carry มันใกล้ตายแล้วอะ มาครับมา ทันไหมทันไหมไม่ทันนะฮะ อืม ไม่เป็นไร ไปล่างด่วนเลยครับล่างเยอะมากข้างบนน่าจะมีคนกันให้ละ ไปล่างเลยครับรอสอย มาเพื่อน skill skill ยังไม่พอนะครับ ulti
应该能让我
เอาดิเอ้ย ulti เหรอโอ้โหซวยครับตายได้แบบนี้เอาดิปั๊มปั๊มเรียบร้อยครับอันนี้เป็นเรื่องของซิลิก้านะ เป็นสอยไป ป้อมนี้น่าจะแตกละ ยังมีตัวมาแป๊บนึง สอยครับสอยฟรีเอาดิครับปึ้มปั๊มปั๊มปั๊มยิงครับปึ้มอีกนัดหนึ่งเรียบร้อยครับ เอาเดี๋ยวเพื่อนตัวนี้ฮะอ่ามีเกิดเดี๋ยว รอครับรอสอย ฟรีครับปึ๊บ สอยเรียบร้อยครับโอเค นี่เพื่อนกดไลค์ฮะ nice
别担心，我鹰来了。
ชิป
在那段扮演的日子
บัฟฟ้าบัฟฟ้า ขอได้ไหม ขอบัฟฟ้าได้ไหม ปั๊มปั๊มปั๊ม ชึบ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  อือหือ โอเค สอยครับสอยป้อม อันตีครับ ตายยากตายเย็น ต้องรอของเยอะกว่านี้ โอเคดาบคีเพิ่งมา ประมาณของสองชิ้นนะครับตอนนี้เหลือแค่ทารอน ทารอนก็โอเคแล้วได้ทารอนมา ปั๊มปั๊มปั๊มเอาดิมาดิ สอยครับโอเค แตกอ้าวเอาเหรอสอยแค่นี้เรียบร้อยครับ อันติมาแล้วฮะ ปึ๊บปึ๊บมาดิมาดิครับปั๊มปั๊มปั๊มมาดิครับปึ๊บปึ๊บเพื่อนเอาดิ เอาเลยครับอันติมีอันติมีเพื่อนรอครับรอรอใส่ฟรีอันติครับ ไม่ทัน เฮ้ย เรียงคิวเหรอมาดิครับปั๊มเรียบร้อยครับโอเค ไม่ได้คิวเลย ต้นแบบของไวโอเอารัวๆเลยฮะ โอ้โห เอาดิเพื่อน ปึ๊บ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 อือหืออือหืออือหือ เอาเลยครับสอยครับสอยสอยครับสอย ได้ไหมโอ้โหอันติครับ ปั๊ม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 อืมนิดเดียวเรียบร้อยครับหนึ่งตัว สองตัวหรือเปล่าสองตัวไม่ได้ครับ โอ้โห ต้นแบบของไวโอเก็บทุกตัวโอ้โหไม่ได้คิวเลยครับยิงนิดเดียวไม่ได้ โอ้โหไม่ได้เลยครับ มาเพื่อน ของมาแล้วตอนนี้แต่ว่าเราโชคไม่ดีครับโอเคทารอนมาละ ทารอนมาก็โอเคแล้วตอนนี้เพราะว่า damage แรงขึ้นเยอะมาก มาได้เพื่อน ยังไม่อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจบขอคิวก่อนนะ มาเลยครับสอยฟรีครับหนึ่งตัวครับหนึ่งตัวสองตัวครับทารอนมาพอดีครับเอาดีฮะ ulti ครับปั๊ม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 สอยครับสอยเรียบร้อยครับ มาเลยเพื่อนอย่าเพิ่งจบนะสอยครับปั๊มปั๊มเรียบร้อยครับโอเค สวยจบเลยฮะ โอเคก็ประมาณนี้ครับในการมาเล่นฮีโร่ Lesio นะครับก่อนเข้าเกม RoV นะครับสวัสดีครับ